ว่าจังไดจ้ะพ่อ โอ้ยบ่ต้องฟ้าวดอก จังไดพ่อก็ต้องอยู่กับหนูไปอีกโดนโดนเลย อาสาซ้ำนี่ละ จ้าจ้ามาดีจ้า
ยังไงเราก็ต้องซื้อที่ดินตรงนั้นให้ได้ ฉันไปคุยกับนายทุนมาแล้ว เขาอยากได้ที่ตรงนั้นมาก ราคาเท่าไหร่เขาก็ยอมจ่าย
ไม่ต้องห่วงค่ะคุณจุ๋ม ยังไงเราก็ได้ที่ตรงนั้นอยู่แล้ว เพราะออยมีวิชาการเจรจาขั้นเทพเลยนะคะ ออยขอถามเผื่อไว้นะคะ ถ้าไม่ได้ที่ตรงนั้นเป็นที่ตรงอื่นได้ไหมคะ
ไม่ได้ ฉันรับเงินค่ามัดจำเข้ามาแล้ว แล้วก็รับปากเขาไปแล้วด้วย ว่าซื้อได้แน่นอน หวังว่าคุณจะทำสำเร็จนะ คุณออย และฉันจะจ่ายส่วนของคุณตามที่คุณขอ
ออยทำสำเร็จแน่นอนค่ะ เดี๋ยวออยจะเข้าไปคุยกับลุงเขาให้ ออยมั่นใจว่าลุงเขาต้องยอมขายที่ให้ออยแน่นอน
คุณจุ๋มคะ
มีอะไรวิ่งหน้าตาตื่นมาเชียว
ทำไมคุณจุ๋มถึงเปลี่ยนใจ ไม่ให้วาเป็นคนเจรจาติดต่อเรื่องซื้อที่ดินแล้วล่ะคะ
ที่ฉันเปลี่ยนใจให้ออยทำแทนเธอ ก็เพราะออยเขาเก่งกว่าเธอไง
พี่ออย ทำไมพี่ออยถึงทำแบบนี้กับหนูอ่ะ พี่ออยก็รู้ว่าค่าคอมครั้งนี้มันสำคัญกับหนูมาก ทำไมพี่ถึง
ครั้งนี้ฉันขอนะว่า คุณจุ๋มเขาอยากได้คนเก่งๆแบบฉัน แต่เอาเป็นว่าฉันจะช่วยเธอก็แล้วกัน
พี่ออยหมายความว่ายังไงคะ
ก็ถ้าวันนี้เธอไปช่วยถือของ คอยเช็ดเหงื่อให้ฉัน ฉันอาจจะให้เศษเงินเธอสัก2-3 หมื่นก็ได้
ใช่ ฉันเห็นด้วย ถ้าเธออยากได้เงิน เธอก็ทำตามที่ออยพูดนะ เพราะค่าคอมที่ออยจะได้ ก็คงจะเป็นล้านอยู่
ค่ะ วาทำก็ได้ค่ะ
ดี งั้นเจอกันที่ที่ดินของลุงคนนั้นนะ
พี่ออยนะพี่ออย ที่ตัวเองไปกินข้าวก่อนได้ ที่เราไม่ให้กิน เราจะเอาแรงที่ไหนไปทำงานแล้วเนี่ย โอ้ยหิวอ่ะ
น้อง หิวข้าวเหรอ ไม่กินข้าวด้วยกันไหม
จะดีเหรอคะพี่
ดีสิ มานั่งเลยมา
ค่ะ
มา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  เอาเลยไม่ต้องเกรงใจ
ขอบคุณนะคะพี่ หนูขอชิมอันนี้ด้วยได้ไหมคะ
ได้ลองเลย
ค่ะ
ชิมแล้วจะติดใจ
อร่อยมากเลยพี่
อร่อยก็กินเยอะๆเลย
ได้ค่ะ พี่รู้ไหมคะ เมนูไข่มดแดงเนี่ยแม่หนูชอบมากเลย
ถ้างั้นก็ห่อกลับไปให้แม่กินด้วยสิ
ตอนนี้แม่หนูยังกินไม่ได้หรอกค่ะ ต้องรอออกจากโรงพยาบาลก่อน
พี่ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรจ้ะพี่ เออ พี่รู้จักเจ้าของที่แถวนี้ไหมคะ พอดีหนูมาติดต่อซื้อที่กับลุงเขา แต่ลุงเขาไม่ขาย เห็นว่าจะเก็บไว้
อ๋อ ก็พอรู้จักนะ ลุงแกเป็นคนใจดี
ที่จริงหนูไม่อยากมาตามตื้อลุงเขาหรอกค่ะ เห็นว่ามีคนมาติดต่อลุงเขาเยอะแล้ว แต่หนูจำเป็นต้องใช้เงิน ต้องเอาค่าคอมไปรักษาแม่ ลุงเขาคงลำบากใจแย่ที่หนูมาตามตื้อ
เอางี้ เดี๋ยวถ้าพี่เจอลุงพี่จะคุยกับแกให้นะ
ขอบคุณนะคะพี่
ไม่เป็นไร
นี่ว่า มัวแต่นั่งห่วงกินอยู่นี่เอง ฉันโทรไปทำไมไม่รับสาย
คือ
แล้วนั่นอะไรน่ะ อีไข่มดแดง นั่นก็ไข่มดแดง เจ้าของที่เขารู้ไหมเนี่ยว่าเธอมาทำให้ที่ดินเขาเสื่อมเสีย
พี่ออย พี่คนนี้เขารู้จักกับลุงเจ้าของที่นะ
แล้วยังไง ก็เธอมานั่งกินไข่มดแดงบนที่ดิน100 ล้าน ไม่ถูกประจานก็บุญเท่าไหร่แล้ว
พี่ออย เขาให้ดีหน่อยก็ได้พี่
แกเงียบไปเลยว่ะ แกจะเอาไหมค่าคอมเนี่ย ไล่เขาออกไป จะไปไหมเนี่ย ได้ ถ้าเธอไม่ทำ ฉันทำเอง
ห้างมดแดง กัดฉันเนี่ยคันไปหมดเลย โอ๊ยคันคันโอ๊ยโอ๊ยคัน
พี่คะ หนูต้องขอโทษแทนพี่หนูด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับอาหารด้วยค่ะ หนูขอตัวนะคะ
เอ้า ไปซะแล้ว
ผู้หญิงคนนั้นมันเป็นใคร
ดูจากการแต่งตัวของมันแล้ว น่าจะเป็นคนดูแลที่ดินนะคะ เป็นเพราะมันเลยค่ะ ออยเลยปิดดีลไม่สำเร็จ
แต่พี่ออยไปหาเรื่องเขาก่อนนะคะ
เน่ อย่าไปเข้าข้างคนอื่น ไม่งั้นฉันจะคอมเพลนเธอกับบริษัท ไปออย ไปตามหาคนที่ทำเธอ เดี๋ยวฉันจะจัดการให้เอง
ได้ค่ะคุณจุ๋ม
ไม่ต้องไปตามหาฉันหรอกค่ะ
พี่ คุณจุ๋มคะ ผู้หญิงคนนี้แหละค่ะ ที่ทำออย
เธอเองเหรอ ที่ทำให้ฉันเสียเวลา กล้าดีมากนะ ที่มาทำร้ายคนของฉัน นี่แกมีโฉนดที่ดินฉบับนี้ได้ยังไง
ก็ฉันเป็นเจ้าของที่ดินผืนนี้ ทำไมฉันจะมีไม่ได้ล่ะคะ
เป็นไปไม่ได้ เจ้าของที่ดินเป็นผู้ชาย เป็นลุง จะเป็นเธอได้ยังไง
ก็ลุงคนนั้นเขาเป็นพ่อของฉัน เขาตั้งใจยกที่ดินผืนนั้นให้ฉันตั้งนานแล้ว
หนูจ้าฉันขอโทษนะจ๊ะ ฉันไม่รู้ว่าหนูเป็นเจ้าของที่ดินคนใหม่
ออยก็ต้องขอโทษนะคะ เรื่องเมื่อตอนบ่าย ออยแค่หยอกเล่นนะคะ
แล้วที่คุณมาที่นี่จะมาขายที่ดินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ฉันไม่ได้จะมาขายผ่านพวกคุณนะคะ ฉันจะมาขายผ่าน น้องนั่นแหละ พี่จะแบ่งที่ดินส่วนหนึ่งขายให้นายทุน แล้วให้น้องดำเนินการให้ น้องโอเคไหม
หนูจริงๆเหรอคะ หนูโอเคค่ะ โอเคมากๆเลยค่ะพี่ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ปะ เราไปคุยเรื่องค่าคอมกัน น้องจะได้เอาเงินไปรักษาแม่
ได้ค่ะ ทางนี้เลยค่ะพี่
ไม่ได้ที่ดิน ไม่ได้เงิน แถมยังต้องมาชดใช้เงินมัดจำอีก เป็นเพราะเธอเลย
เฮ้ย คุณจุ๋มจะมาโทษออยได้ยังไงล่ะคะ ก็ออยไม่รู้
ไม่รู้แล้วทำไมไม่ดูให้ดีก่อนล่ะซวยกันไปหมดเลยเนี่ย เฮ้ยไร้ประโยชน์จริงๆ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอกจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอกเพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทัก